ปรับสมดุลด้วยโยคะตามพลังวัน คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ พลังของคนวันอาทิตย์นั่นก็คือความมีชีวิตชีวา แล้วก็กระดูกสันหลังค่ะ ถ้าเกิดว่าพลังของคนวันอาทิตย์ไม่สมดุลจะเกิดอาการร้อนเกินไป หรือว่าเบิร์นเอาท์ เรียกได้ว่าพลังล้นจนหมดไฟกันไปเลยค่ะ และปัญหาด้านสุขภาพก็จะเกิดปัญหาระบบหัวใจและระบบไหลเวียนค่ะ กายจะเกิดอาการอักเสบได้ง่าย เพราะว่าความร้อนพลังร้อนในตัวเองที่สูงเกินไป และก็จะเกิดความเครียดกับกระดูกสันหลังค่ะ เนื่องจากว่าภาระความรับผิดชอบหรือว่าความเครียด จากพลังของตัวเองนั่นเองค่ะ เราจะใช้โยคะเพื่อการปรับสมดุล เน้นในท่าฝึกในการปรับสมดุลพลังในร่างกายของตัวเอง และการเปิดกล้ามเนื้อหน้าอก อย่างปลอดภัยค่ะ พร้อมแล้วคนวันอาทิตย์เรามาปรับสมดุลพลัง ล้นของคุณกันเลยค่ะ ไปเจอกันที่เสื่อนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยท่ายืนค่ะสำหรับพลังงานล้นอย่างคนวันอาทิตย์ ยืนให้เต็มเท้า รู้สึกว่าเต็มฝ่าเท้าทั้งสองข้าง เปิดเท้าให้กว้างเท่ากับสะโพกหรือกว้างกว่าได้เลยนะคะ พอเรายืนมั่นคงแล้วเก็บก้นเข้ามาค่ะ เก่งก้น เก่งไปที่หน้าท้อง มือทั้งสองข้างหงายฝ่ามือนะคะเปิดออกด้านข้าง ยืดกล้ามเนื้อหน้าอกเกร็งท้องไว้ค่ะ ขออยู่ตรงนี้กันห้าลมหายใจ เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง เพื่อปรับสมดุลให้กับร่างกาย ปรับสมดุลให้กับพลังงานที่ล้นของเราสูดลมหายใจเข้าให้ลึกค่ะ แล้วหายใจออกให้ยาว หายใจเข้า หายใจออก โฟกัสจุดเดียวหรือหลับตาได้เลย หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ขออีกสองลมสูดลมหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก เอาละกระพริบตาสองสามที ปรับสมดุลมือมาประสานกันด้านหน้า ยืดออกไปค่ะ ยืดเพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อรู้สึกตัวนะว่าต่อจากนี้เราจะพาเขาเคลื่อนไหวแล้วก็ปรับสมดุลกับพลังงาน เพื่อให้ใช้ร่างกายได้อย่างปกติค่ะ สาม สอง และหนึ่ง ปล่อยมือสบายๆค่ะ ขอเริ่มต้นอีกท่าต่อไปนั่นก็คือเป็นการปรับพลังในร่างกายของเราด้วยชุดท่าไหว้พระอาทิตย์ พาตัวเองมายืนที่ขอบเสื่อนะคะ ห่างจากเสื่อหนึ่งฝ่าเท้านะ จัดระเบียบกล้ามเนื้อร่างกายกันก่อนค่ะ ยืนเต็มฝ่าเท้า ห่างกันประมาณคืบค่ะ มือสองข้างข้างลำตัว เก็บก้น แล้วเขม่วท้องไว้ ขอปลุกพลังของเราอย่างเป็นระบบนะคะ ด้วยชุดท่าไหว้พระอาทิตย์ขอสามชุดด้วยกันค่ะ สูดลมหายใจเข้าวาดแขนทั้งสองขึ้นไปมือประกบกัน
เหนือศีรษะค่ะ เราเคลื่อนไหวช้าๆนะ หายใจออกพับตัวเองส่งสะโพกไปด้านหลัง พาตัวเองขนานกับ
พื้นและปล่อยมือไปค่ะ ใครไม่ถึงพื้นงอเข่าวางมือ อันนี้หายใจออกหายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกตัวครึ่งทาง หายใจออกงอเข่าวางมือถอยขาข้างขวาไปให้ไกลลดสะโพกลงมาค่ะ เอาละหายใจเข้าวางมือถอยขาซ้ายพาตัวเองแพง หายใจออกวางเข่ากระดกก้นนะงอศอกวางอกวางคางสไลด์ตัวเองไปเท้าราบกับพื้นใบหน้าปลายจมูกเฉียดพื้นสูดลมหายใจเข้ากดหัวไหล่ค่อยๆยืดตัวเองขึ้นมาช้าๆแขนหนีบลำตัวไว้ไม่จำเป็นต้องรีบแขนตรงนะ เอาละยกสะโพกปลายเท้าตั้ง แล้วก็โด่งสะโพกขึ้นไปให้สูงอันนี้เป็นการหายใจออกค่ะ ขาข้างขวาอยู่นะสูดลมหายใจเข้าพาขาข้างขวามาวางระหว่างฝ่ามือมือเขย่งหน้ามองเลยปลายเท้าออกไป หายใจออกพาขาซ้ายมาเจอขวาข้างหน้าแล้วพับตัวเองทิ้งศีรษะลงไปได้เลย หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือไปประกบกันเหนือศีรษะ หายใจออกพับตัวเองส่งสะโพกไปหลังพาลำตัวขนานพื้นปล่อยมือค่ะใครไม่ถึงงอเข่าได้ หายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกตัวครึ่งทาง หายใจออกวางมือถอยขาข้างซ้ายไปให้ไกลลดสะโพกลงหน้ามองตรงค่ะ เอาละสูดลมหายใจเข้า ถอยขาขวาพาตัวเองแพง เก่งท้องเก่งก้นหายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกวางคางสไลด์ตัวเองเท้าราบไปกับพื้น หายใจเข้ากดไหล่ค่อยๆยืดขึ้นมาช้าๆแล้วหายใจออกยกสะโพกปลายเท้าตั้งโด่งขึ้นไปให้สูงทำได้ค่ะคนวันอาทิตย์ทำได้ต่อไปขาซ้ายพากลับนะสูดลมหายใจเข้าพาขาข้างซ้ายมาวางระหว่างมือใครมาไม่ถึงมือจับข้อเท้าไปวาง แล้วลดสะโพกลงหน้ามองตรง หายใจออกพาขาขวามาคู่ขาซ้ายข้างหน้าพับตัวเองลงไป หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือไปประกบกันเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงมาไว้กึ่งกลางอกก่อนค่ะศอกตั้งฉากนะดันฝ่ามือเข้าหากันก่อนเราผ่านไปแล้วหนึ่งชุดขออีกสองชุดค่ะกระตุ้นระบบพลังงานของเราอย่างให้เป็นระบบสูดลมหายใจเข้าปล่อยมือวาดแขนมือไปประกบกันเหนือศีรษะ หายใจออกพับตัวลำตัวขนานพื้นปล่อยมือแตะพื้นใครไม่ไหวงอเข่า หายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกตัวครึ่งทางอกขนานพื้น หายใจออกวางมือถอยขาขวาไปให้ไกลลดสะโพกหน้ามองตรงไปค่ะ หายใจเข้าถอยขาข้างซ้ายมาคู่ขาข้างขวาพาตัวเองแพ้ง หายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกและคางสไลด์ตัวเองไปเท้าราบกับพื้น สูดลมหายใจเข้าค่อยๆยืดกล้ามเนื้อหน้าอกขึ้นมา ดันมากกว่าเดิมนะ และหายใจออกยกสะโพกปลายเท้าตั้งโด่งขึ้นไปให้สูง แล้วก็กดตัวเองลงมานะสายตามองไปที่เท้าหูแนวเดียวกับแขนนะคะต่อไปขาขวาสูดลมหายใจเข้าพาขาข้างขวามาค่ะใครไม่ไหวมือจับข้อเท้าไปวางระหว่างฝ่ามือแล้วลดสะโพกหน้ามองออกไปข้างหน้าตรงๆเลยอันนี้หายใจเข้าหายใจออกเก็บขาซ้ายคู่ขาขวาข้างหน้า พับตัวเองลงมาหายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือไปประกบกันเหนือศีรษะ หายใจออกพับตัวลงลำตัวขนานพื้นส่งสะโพกไปด้านหลังปล่อยมือวางพื้นหายใจเข้ามือแตะแข้งยกอกขนานพื้น หายใจออกวางมือถอยซ้ายไปให้ไกลที่สุดลดสะโพกหน้ามองตรง หายใจเข้าถอยขาข้างขวาพาตัวเองเข้าสู่ท่าแพง หายใจออกวางเข่ากระดกก้นงอศอกวางอกและคางสไลด์ตัวให้ราบไปกับพื้น สูดลมหายใจเข้าดันอกขึ้นมา หายใจออกยกสะโพกปลายเท้าตั้งและโด่งขึ้นไปให้สูง สูดลมหายใจเข้าพาขาข้างซ้ายมาวางระหว่างฝ่ามือข้อเท้าจับมาอย่าลืมลดสะโพกหน้ามองออกไปข้างหน้า แล้วหายใจออกขาขวามาคู่ซ้ายข้างหน้าพับตัวเองลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้นมือประกบเหนือศีรษะต่อเนื่องชุดที่สามเลยหายใจออกลดสะโพก พาตัวเองพับตัววางมือไป หายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกอกขนานพื้น หายใจออกวางมืองอเข่าถอยขาข้างขวาไปไกล ลดสะโพกหน้ามองตรงออกไป หายใจเข้าถอยขาข้างซ้ายพาตัวเองแพง หายใจออกวางเข่าอกคางอย่าลืมกระดกก้น และก็สไลด์ตัวเองไป เท้าราบกับพื้นสูดลมหายใจเข้ากดหัวไหล่ยืดตัวเองขึ้นมาชุดสุดท้ายแล้วขอแขนตรงๆหายใจออกยกสะโพกแล้วก็พาตัวเองโด่งขึ้นไปให้สะโพกโด่งขึ้นให้สูงขยับเท้าเล็กน้อย เพื่อให้ส้นเท้า ถึงพื้นนะคะเอาละขาขวานะสูดลมหายใจเข้าพาขาข้างขวามาวางระหว่างฝ่ามือเขย่งขาซ้ายส่งขาขวามาค่ะถึงไหมเกือบถึงละมือจับข้อเท้าลดสะโพกหน้ามองออกไป ตรงๆอันนี้หายใจเข้าหายใจออกเก็บขาซ้ายคู่ขวาข้างหน้าพับตัวเองลงหายใจเข้าแขนขึ้นมือประกบเหนือศีรษะเหลือขาข้างหนึ่งหายใจออกพับตัวเองลงมาค่ะ ใครไม่ไหวงอขานะพามือแตะพื้นหายใจเข้ามือแตะหน้าแข้งยกตัวครึ่งทางหายใจออกวางมืองอเข่าถอยขาข้างซ้ายไปให้ไกลลดสะโพกหน้ามองตรงๆสูดลมหายใจเข้าถอยขาขวามาคู่ขาซ้าย แล้วหายใจออกวางเข่าอกคางสไลด์ตัว ราบไปกับพื้น หายใจเข้าดันอกขึ้นมาจะสุดแขนเลย แล้วหายใจออกเกร็งหน้าท้องยกสะโพก ปลายเท้าตั้งโด่งขึ้นไปให้สูง ขาซ้ายนะพากลับ สูดลมหายใจเข้าพาขาข้างซ้าย กลับมาวางระหว่างฝ่ามือ เขย่งเท้าขวาส่งมา หน้ามองออกไป ตรงๆ หายใจออกเก็บขาขวาคู่ขาซ้ายข้างหน้าพับตัวเองลง หายใจเข้าวาดแขนขึ้น มือประกบเหนือศีรษะ หายใจออกลดมือลงมา ลดลงมาและปล่อยวางข้างลำตัว หลับตาหรือว่ามองต่ำก่อนค่ะ เขมวหน้าท้องเกร็งก้นไว้สูดลมหายใจเข้าลึกทางจมูก และออกเป่าปาก ไปเราจะพายืดอกแล้วก็ยืดกระดูกสันหลังเพื่อรับพลังงานบวกค่ะ สูดลมหายใจเข้าปล่อยมือวางข้างลำตัวนะ หายใจออกส่งสะโพกไปด้านหลังพับตัวเองวางมืองอเข่า ถอยขาสองข้างออกไป ถอยขาสองข้างออกไป ด้านหลังเลยนะ แล้วค่อยๆลดหน้าขาลงไป เท้าราบกับพื้น เสร็จเรียบร้อย ศอกหนีบลำตัวค่อยๆลดตัวเองลงมาค่ะ ลดตัวลงมาเสร็จจัดระเบียบกล้ามเนื้อก่อน ฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ วางใต้หัวไหล่ปลายจมูกเฉียดพื้น เราจะค่อยๆขึ้นแล้วค้างท่ากัน ห้าลมหายใจขอทำทั้งหมด สามชุดนะคะ สูดลมหายใจเข้ากดหัวไหล่ยืดตัวขึ้นมา ศอกหนีบลำตัวไว้ก่อนค้างตรงนี้ ศอกแนบลำตัวไว้เลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมาก สูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดตัวเองลงมาค่ะ ชุดที่สองจะพาขึ้นไปแบบเหยียดให้สุดแขนนะ เก่ง เก่งไปที่หน้าขาไว้ เท้าราบหลังเท้าราบกับพื้นนะ กดไหล่ลงมาค่ะ สูดลมหายใจเข้าค่อยๆยืดตัวเอง สุดแขนเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมาก สูดลมหายใจเข้า หายใจออกงอศอกลดตัวเองลงมาค่ะ ขอปรับระดับอีกนิดนึง ยังคงเกร็งต้นขาไว้ ขยับมือมาอยู่ในระดับเดียวกับหน้าอก คราวนี้ในการดันตัวเองขึ้น ขอให้สะโพกลอยจากพื้นให้เยอะที่สุด หรือว่าหน้าขาลอยได้ยิ่งดีนะคะ ปล่อยลมหายใจออกจากท้องให้หมด สูดลมหายใจเข้ากดไหล่ลงแล้วค่อยๆยืดตัวเองขึ้น ขึ้น ขึ้นให้หน้าขาลอยจากพื้นเลยค่ะ แล้วค้างท่ากัน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมาก สูดลมหายใจเข้า หายใจออกลดหน้าขาลงวางกับพื้น ยกสะโพกค่ะ ยกสะโพกเสร็จตั้งปลายเท้า วางมือให้มั่นขยับมือออกไปข้างหน้าอีกนิดนึง ดันให้สุดสะบัก ยกหัวเข่าขึ้นให้ลอย และค่อยๆลดศีรษะลงมาแนวเดียวกับแขน แล้วค่อยๆเหยียดขา ส่งสะโพกขึ้นไปให้สูง ใครส้นเท้าลอย ไม่เป็นไร หรืออยากจะขยับเข้ามาเล็กน้อยได้ เพื่อให้ส้นเท้าเหยียบพื้นได้เลยนะคะ ค้างท่ากัน สาม สอง หนึ่ง ต่อไปเราจะสร้างพลังงานให้สมดุลระหว่างซีกซ้ายกับซีกขวาของเรานะคะ ขอเริ่มต้นที่ขาข้างซ้ายก่อนนะ สูดลมหายใจเข้า พาขาซ้ายมาวางระหว่างฝ่ามือ มาถึงไหม ไม่ถึงมือจับข้อเท้าไปวางเลยค่ะ พอวางระหว่างฝ่ามือเสร็จ วางส้นเท้าขวา ขอบเท้าให้ขนานกับขอบเสื่อ ลดสะโพกลงมา ให้หัวเข่าส้นเท้าตรงกัน และเราจะยกตัวเองขึ้นนะ สูดลมหายใจเข้ายกตัวเองขึ้นกลางแขน หันสะดือมาทางด้านฝั่งขวาเลย กางแขนเสร็จเรียบร้อยกดหัวไหล่ลง แล้วเราค่อยๆหันหน้ามองไปที่มือซ้ายของเราค่ะ สูดลมหายใจเข้าให้ลึก ออกให้ยาว หายใจเข้า แล้วหายใจออกสองลมแล้วขอค้างห้าลมนะให้แขนขนานกับพื้นปรับสมดุลตัวเองลดสะโพกลงไปให้หัวเข่าส้นเท้าตรงกันขออีกสองลมหายใจเข้าลึก และออกยาวเยี่ยมมากอีกหนึ่งลมสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก เยี่ยมมากเอาละลดแขนลงมาเหยียดขาข้างซ้ายให้ตรงแล้วปรับเลยค่ะปรับปลายเท้ามาให้ขอบเท้าขนานขอบเสื่อแล้วหันไปที่เท้าขวา งอเข่าปัดปลายเท้าออกไปตรงๆให้เก้าสิบแล้วลดสะโพกลง จัดระเบียบนะขอให้ส้นเท้าตรงกันนะลดสะโพกลงไปให้หัวเข่ากับส้นเท้าเขาตรงกัน หันหน้ามาทางฝั่งขวากางแขนทั้งสองข้างออกไปกดไหล่ลงเหมือนคนกำลังดึงมือของเรานะ แล้วก็ค่อยๆหันหน้ามองไปฝั่งขวาของเราค่ะสูดลมหายใจเข้าให้ลึกขังห้าลม แล้วหายใจออก พลังงานกระลุงถูกปรับสมดุลสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก หายใจเข้า แล้วหายใจออกขออีกสองลมค่ะสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วหายใจออกอีกหนึ่งลมเท่านั้นสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออกเยี่ยมมากค่ะลดแขนลงเหยียดขา คราวนี้เราจะเหยียดลำตัวด้านข้าง แล้วก็เหยียดไหล่ของเราเพื่อระบายความร้อนที่เราสะสมไว้หันไปที่เท้าซ้ายเปิดเท้าซ้ายออกไปให้เก้าสิบค่ะแล้วเราก็มาจัดระเบียบเท้าขวา นะงอเข่าซ้ายจัดระเบียบเท้าขวาหันปลายเท้าเฉียงมาสี่สิบห้า นะพอปลายเท้าสี่สิบห้าส้นเท้าให้เขาตรงกันนิดนึง ขยับเท้าเข้ามาใกล้ได้นะเหยียดขาข้างซ้ายให้ตรง แล้วก็บิดสะดือกลับคืนมาค่ะกางแขนทั้งสองข้างออกไปสูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวลงไปทางซ้ายเอนลงไปให้ลำตัวขนานกับพื้นก่อนแล้วปล่อยมือแตะที่หน้าแข้ง มือซ้ายแตะหน้าแข้งซ้ายแขนข้างขวาชี้ขึ้นไปข้างบนหันหน้ามองตามมือขวาของเราไป แล้วอยู่กับลมหายใจห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เยี่ยมมากค่ะ ลดแขนลงมา ยืดตัวเองขึ้น สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเปลี่ยนสลับข้างเลย จัดระเบียบกันไป ไปที่เท้าขวา ปรับปลายเท้าออกไปให้ตรง งอเข่าลงหน่อยเพื่อจะได้จัดระเบียบเท้าซ้าย ปรับปลายเท้าซ้ายให้เฉียงมา สี่สิบห้า ไปทางขวานะ แล้วก็มาจัดระเบียบร่างกายหันสะดือเหยียดขาข้างขวาให้ตรง สะดือหันมาใส่กันเลยจ้า หันหน้ามาใส่กัน กางแขนทั้งสองข้างออกไป สูดลมหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวลงไปหาขาข้างขวา เอนลงไปก่อนให้ลำตัวขนานพื้น และปล่อยมือแตะไปที่หน้าแข้งหรือตาตุ่ม แล้วส่งแขนซ้ายชี้ขึ้นไปข้างบน ใครไหวมองตามมือซ้ายไปเลยไม่ไหวให้มองข้างนะคะ ใครไหวปล่อยมือขวาวางพื้นได้ได้เลยนะ ตามที่พลังของร่างกายเราแล้วอยู่กันห้าลมหายใจ ขออีกสี่ อีกสาม รับรู้ไปที่ด้านข้างที่ถูกยืดเหยียด ความร้อนกำลังถูกระบาย เอาละขออีกหนึ่งลมหายใจ สูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก เยี่ยม ลดแขน ยืดตัวเองขึ้นมาสูดลมหายใจเข้า หายใจออกเก็บเท้าทั้งสองข้างแล้วพาตัวเองลงไปนอนหงายชันเข่ากันเลยค่ะ ค่อยๆตะแคงลงไปนะ คนวันอาทิตย์ ปรับสมดุลคราวนี้เราจะเปิดอกอย่างอ่อนโยน และผ่อนคลายกล้ามเนื้อหลังของเราที่เราใช้งานเขาอย่างหนักค่ะ เราค่อยๆตะแคงตัวลงนอนไปจ้ะ ชันเข่าทั้งสองข้าง เปิดเท้าของเราให้กว้างเท่ากับสะโพกนะ เสร็จเรียบร้อยส่งแขนทั้งสองข้างวางเหนือศีรษะค่ะ สบายๆ ใครมีพื้นที่วางแขนเหยียดยาวได้เลย หรือว่าจะวางใกล้ศีรษะของเราได้เลย เอาละคราวนี้เรามาใส่ใจที่หน้าท้องของเราค่ะ ขอพาซ้อมยกขึ้นลงคือการยกสะโพกขึ้นลงขอสามชุดก่อนแล้วค่อยพาค้างท่านะ เอาละเขม่วท้องไว้ได้เลย สูดลมหายใจเข้ายกสะโพกขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปดันให้คางชิดอก หัวเข่าบีบไว้อย่าเปิดกว้าง หายใจออกค่อยๆลดสะโพกลงมาค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นค่อยๆขึ้นเคลื่อนกระดูกทีละข้อนะ แล้วหายใจออกลดสะโพกลงไป หายใจเข้ายกสะโพกขึ้นมาค่ะ แล้วหายใจออกลดสะโพกลงไปคราวนี้ขอพาค้างลมหายใจนะเราจะค้างทั้งหมดห้าลมค่ะเขมวท้องไว้ สูดลมหายใจเข้าค่อยๆยกสะโพกขึ้นขึ้นขึ้นดันให้คางชิดอกบีบเข่าให้ชิดกันแล้วผ่อนคลายเราอยู่บนหัวไหล่ของเรานะผ่อนคลายไปที่แผ่นหลังเก่งก้นเก่งต้นขาไว้ก็จะได้กล้ามเนื้อก้นก็จะได้เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อต้นขาของเราด้วยค่ะขออีกสี่ลมหายใจ หายใจเข้าให้ลึกและออกให้ยาว สามลมค่ะ หายใจผ่านลำคอเหมือนเรานอนกลนได้เลยนะเรียกว่าหายใจแบบโยคะ ขออีกหนึ่งลมหายใจสูดลมหายใจเข้า แล้วหายใจออก เอาละค่อยๆวางกระดูกลงทีละข้อค่ะวางหลังส่วนบนก่อนวางสะบักวางหลังส่วนกลางแล้วหลังล่างแล้วค่อยๆวางสะโพกเสร็จเรียบร้อยปล่อยเท้าเหยียดยาวค่ะ ปล่อยเท้าเหยียดยาวเปิดเท้าให้กว้างมือทั้งสองข้างของหงายฝ่ามือแล้วเอามาวางข้างลำตัว เราจะปิดท้ายกันด้วยท่าศพหรือเรียกว่าท่าสวาสนะนะคะเราจะกักเก็บพลังงานที่เราปรับสมดุลไว้ในร่างกายของเราและเราจะปลดปล่อยพลังงานที่ล้นเหลือออกไปจากการหงายฝ่ามือค่ะ สูดลมหายใจเข้าและออกให้เป็นจังหวะธรรมชาติของเรา สิ่งที่อยู่ภายนอกเราวางไว้ก่อน รับรู้ไปที่ลมหายใจ รับรู้ไปที่กล้ามเนื้อทุกมัดของเราที่ได้ยืดเหยียดมาแล้ว แล้วก็ส่งความผ่อนคลายให้เบาสบาย เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราผ่อนคลายให้เบาสบายค่ะ กล้ามเนื้อผ่อนคลาย เบาสบาย แล้วก็อยู่กับลมหายใจที่เป็นธรรมชาติของเรา สิ่งที่เราได้ยิน เพียงแค่การได้ยินแล้ววางไว้ก่อน สิ่งที่เราได้กลิ่น เพียงแค่การได้กลิ่นแล้ววางไว้ก่อน สิ่งที่สัมผัสผิวกาย เย็นร้อนอ่อนนุ่ม รับรู้แล้ววางไว้ก่อน แล้วกลับมาอยู่ที่ลมหายใจของเรา ผ่อนคลายให้เบาสบาย เอาล่ะคราวนี้พาเท้าทั้งสองข้างชิดกัน มือประกบกัน
เหยียดขึ้นเหนือศีรษะเหมือนเราบิดขี้เกียจ เสร็จเรียบร้อย
ร้อยตะแคงตัวค่ะ พาตัวเองตะแคงตัวหัวหนุนแขน แล้วค่อยๆพาตัวเองขึ้นมานั่ง เท้าซ้ายอยู่ในเท้าขวาอยู่นอก ขอบคุณสิ่งดีๆที่เราสร้างขึ้นมาค่ะ ขอบคุณพลังงานดีๆที่เราปรับสมดุลให้เข้ากับตัวเรา ขอบคุณที่แบ่งปันเวลา มาปรับสมดุลไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า นามัสเตค่ะ